ค่ะพายมาไทยน้ำโขงค่ะถ่ายน้ำโขงให้ เอฟ ซี ดู น้ำโขงขึ้นเยอะค่ะเพื่อนๆ น้ำโขงขึ้นเยอะมากแถวแถวใต้ธาตุค่ะพี่น้อง พา เอฟ ซี มาดูน้ำขึ้นค่ะพี่น้อง แถวนี้จังหวัดหนองคายนะคะ จังหวัดหนองคายค่ะน้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะระดับถนนเลยค่ะพี่น้อง เห็นไหมเห็นไหมคะระดับถนนเลยนะคะ ดูฝั่งลาวทางนู้นนะคะพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งลาวเห็นชัดปะ ฝั่งลาวฝั่งลาว คนมาชมน้ำโขงหลายๆพี่น้อง แถววัดธาตุค่ะพี่น้อง น้ำขึ้นเยอะระดับถนนค่ะพี่น้องนี่ระดับถนนเลยค่ะ พี่น้องว่าระดับเดียวกันบ่ ระดับเดียวกันเลย มองหันเพิ่นก็ขายปลาปล่อย ระดับน้ำเดียวกันเลยพี่น้อง พี่น้องว่าระดับเดียวกันไหม น้ำกับถนนระดับเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ถ่ายแม่น้ำโขงให้เบิ้งน้ำโขง จังหวัดหนองคายค่ะพี่น้อง นู่นฝั่งลาว ฝั่งลาวเวียงจันทร์ อันนี้ฝั่งไทยน้ำขึ้นเยอะ นี่ ใต้กล้องพี่น้องใกล้จะท่วมใต้กล้องแล้ว เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว ฝั่งลาวเลยพี่น้อง เห็นฝั่งลาวชัดบ่ถ่ายฝั่งลาวให้เบิ่งขยายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ฝั่งลาวได้หันค่ะ อันนี้ไทยเฮาค่ะไทยเฮานี่ไทยเฮา น้ำขึ้นเยอะมากใครใครมาก็ถ่ายรูปค่ะพี่น้อง ระดับถนนเลยเห็นไหม ระดับถนนเลยเห็นไหมเนี่ย ระดับน้ำโขง สูงมาก ยังบ่ท่วมดอกพี่น้องถนนยังบ่ท่วมไม่ได้ถนน ถนนยังไม่ท่วมเด้อแต่ว่าระดับน้ำขึ้นเยอะค่ะ แถวใต้ธาตุค่ะพี่น้อง จังหวัดหนองคายนะคะจังหวัดหนองคายระดับน้ำ ก็ขึ้นมาเป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้อง แต่ละปีก็อย่างนี้แหละค่ะ น้ำโขงน้ำโขง ฝั่งลาวกับฝั่งไทย ทางลงพี่น้องทางลง จังหวัดหนองคายค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าจังหวัดใดท่วมหลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดหนองคายยังบ่ท่วมถนนเด้อค่ะ แถววัดธาตุนะคะ ยังบ่ท่วมถนนค่ะรถยังแล่นได้สัญจรปกติสบายอยู่ นี่ รถยังวิ่งได้นะคะแต่ว่าอยู่ระดับถนนแล้วค่ะ อ่ะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ น้ำขุ่นค่ะ น้ำขุ่นน้ำขุ่นน้ำขึ้นมันก็ขุ่นปกติเนาะเป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้อง อ่าสวัสดีค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ